บางคนเป็นต้อหินสองข้างเลยอะแล้วตาบอดเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน การตรวจสุขภาพตาให้ความสำคัญเรื่องตาเนี่ยสำคัญจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างกวางเองเนี่ยก็ตาแห้งเพราะกวางเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ ต้องหยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆ ถ้าเราไม่รู้เราไม่ได้ดูแลกระจกตาเป็นแผลเป็นอะไรเราไปขยี้ไปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราพบแพทย์บ่อยๆ เราจะเข้าใจอะค่ะว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง หลายๆ คนอาจจะละเลยตรวจอย่างอื่น แต่ไม่ตรวจตาอาจจะทำให้วันหนึ่งอะอยู่ดีๆแบบสายตาเราแย่ไปเลย คนที่สูงอายุเนี่ยอาจจะกลายเป็นต้อ หรือบางคนที่กวางรู้จักเนี่ยมาพบอีกทีนึงเป็นต้อหินไปแล้วอะไรเงี้ยบางครั้งมันอาจจะแก้ยากรักษายาก หรืออาจจะรักษาไม่ได้เลยก็มี ก็พยายามที่ตรวจสุขภาพตาทุกปีเลยนะคะ พอมีลูกก็ ให้ลูกทำเหมือนกัน กวางก็เชื่อมั่นในคุณหมอนะคะ กวางคิดว่าการมาโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดคุณหมอที่เก่งมีประสบการณ์สูง เรียนมาโดยตรง แล้วที่เนี่ยก็ตอบโจทย์ทุกอย่างก็สบายใจ ทุกปีเราจะได้รู้ว่าตาของเราเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน แนะนำให้ทุกคนให้ความสำคัญในการตรวจสุขภาพตาประจำปีด้วยค่ะ Bangkok Eye Hospital ค่ะ โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ